สวัสดีครับ อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas ก็คลิปนี้ก็จะมาป่วนเมือง กับเจ้ารถ แทนเดอไรเซอร์ นะครับผม ก็เป็นรถ Bigfoot นะครับผม ซึ่งถ้าใครเคยเล่น Gangstar Rio มาก่อนก็จะ เคยเจอเจ้ารถ Bigfoot นี้ใน Gangstar Rio ซึ่งรถ Bigfoot คันนี้ก็มี ประวัติอันยาวนานจนมาถึงภาคเวกัสเลย ถือว่าเป็นรถในตำนานอีกคันหนึ่งเลยในเกม Gangstar ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมว่ามัน จะ เทพขนาดไหนกัน ป่วนเมืองเลย รถอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ตรงนู้น รถคันใหญ่ มา ป่วนเมืองกัน ก็เจ้ารถ ไอผมเรียกว่ารถบิ๊กฟูแล้วกันนะ ก็มันสามารถ เหยียบรถคันอื่นให้แบนแต่ได้ แบนแต่เลย เรียบร้อย แค่แตะก็แบนแล้ว <laughs> ดีเกินเหตุหรือเปล่าวะ อ้าวทำไมไม่แบนวะ ขอโทษขอโทษ แต่ไอ้คันเล็กมันไม่แบนอ่ะ อ้าวไอ้คันนี้ก็ไม่แบน โอ้ยช่างมันเถอะ เหยียบไม่แบนแต่คันอื่นเหยียบแบนนะ เดี๋ยวลองเหยียบแท็กซี่หน่อย อือหือ สุดยอด รถมันดิฟทีนี่แบบ เอียงแบบแทบคว่ำรถ <laughs> เอือ ตายอย่าง อ้าว เฮ้ย ตายเองด้วย มอไซค์ ก็รถบิ๊กฟุตก็ไม่ได้มีอาวุธ อ้าว เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันก็พังดีอย่างนี้ ไฟไหม้ระเบิด เรียบร้อย ส่งออกมาขับในราคา 995,000 เอ๊ะ 190,000 หรือ 500 หรือ 5,000 ก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็กลายเป็น อ้าว <laughs> กลายเป็นเท่าทุลีไปเรียบร้อย เดี๋ยวส่งมาขับใหม่ โอ้โห ผมนี่เซ็งเลย ข้อเสียของรถบิ๊กฟุตก็คือ คว่ำปุ๊บมันก็จะอย่างนั้นอ่ะ ก็มาดูรายละเอียดเลย ผมลืมบอกไปตอนแรก ก็ประสิทธิภาพนะครับผม 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็ว การควบคุม 12.90 แล้วก็รถ 6,683 โอ้ก็ถือว่านะ รถบิ๊กฟุตนี่ผมมีเลเวล 3 เลเวล 1 กับ 2 ไม่มี แล้วก็มีแบบ Ultimate คือรถ limited ซึ่งดีกว่านิดหน่อย ดีไม่ค่อย ก็ห่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ก็เดี๋ยวส่งออกไปขับใหม่ 190,000 ครับ ความทีนี้ไม่คุ้มเลย ไอ้รถตู้เหยียบไม่ได้ เหยียบไม่ได้นะ ตีลังกาเลย ผมนี่เสียวเลยเวลามันตีลังกา กลัวมันจัง เฮ้ย ทำไมไม่แบนวะ กว่าจะแบน เหยียบไอ้รถชาวบ้านไอ้คันไอ้เคลียร์ชาร์จเมื่อกี้พังง่ายน่าดูเลย แค่แตะก็พังแล้ว เอา กว่าจะแบน แม่งแบนอย่างยาก ดูเคลียร์ช้านี่แค่แตะก็แบนตั้งแต่ แท็กซี่ก็ พังง่ายด้วย ก็นี่นะครับผม เจ้ารถอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อแต่เรียกว่ารถ บิ๊กฟูดก็แล้วกันง่ายดี ก็นะครับผมก็ลองไป ซื้อขับได้ หรือไม่ก็จับ หรือ รอรับ ของรางวัลรายวัน เรื่อย จนกว่า จะได้หรือว่ามันจะสุ่มให้จนได้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปแล้วก็ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนมีอาการแหลก ภาพบั๊กกระตุกหรือเสียงผมไม่ตรงคลิปก็ต้องอภัยด้วย ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ถ่ายอัดคลิปทีไรมันจะกระ ตุกเนี่ยกระตุกอีกแล้ว มันกระตุกเพราะงง สงสัยแบบ เครื่องใกล้ระเบิดแล้วโทรศัพท์ <laughs> ใช้แบบระวังระวังหน่อย <laughs> ก็ ไปแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชม